ฉากแรกของหนังณสนามเล่นสกีแห่งหนึ่งมีเด็กผู้หญิงกำลังเล่นสกีอย่างสนุกสนานทันใดนั้นก็มีผู้ใหญ่คนหนึ่งสไลด์สกีลงมาชนกับเด็กเข้าอย่างจังทำให้เธอไถลลงมาแทนที่จะช่วยเด็กหญิงตัวเล็กๆที่ได้รับบาดเจ็บแต่ชายคนดังกล่าวและเพื่อนของเขากลับชนแล้วหนีซะงั้นไอ้พวกผู้ใหญ่เหี้ย ตัดภาพอีกสามปีต่อมามีคู่รักคู่หนึ่งกำลังเดินทางท่องเที่ยวเพลิดเพลินจำเริญใจกับสองข้างทางที่มีภูเขาปกคลุมด้วยหิมะสวยงามทั้งสองเป็นผัวเมียกันชื่อมีอากับแม็กซ์ซึ่งพวกเขาเดินทางมาท่องเที่ยวยังประเทศจอร์เจียและตื่นเต้นที่จะได้เล่นสกีเป็นอย่างมากพวกเขามาพักยังโรงแรมบนเขาแห่งหนึ่ง ภายในโรงแรมทั้งสองได้เจอกับพนักงานต้อนรับคนหนึ่งในขณะที่กำลังเช็คอินเข้าพักนั้นแม็กก็ได้บอกกับพนักงานต้อนรับว่าพวกเขาทั้งสองกำลังตั้งหน้าตั้งตารอวันหยุดแสนพิเศษที่พวกเขาจะไปท่องเที่ยวยังสันเขาเดอะแบล็กริดจ์พอพนักงานต้อนรับได้ยินว่าทั้งสองจะไปเที่ยวสันเขาเดอะแบล็กริดจ์มีผงะตกใจเล็กน้อย พนักงานต้อนรับก็เตือนกับทั้งสองว่าไม่กี่ปีที่ผ่านมานั้นที่นั่นมีคนไปและสูญหายที่นั่นหลายรายแต่ดูเหมือนว่าทั้งสองไม่สนใจคำเตือนของพนักงานต้อนรับสักเท่าไหร่และลากกระเป๋าเข้าห้องพักการไปสันเขาเดอะแบล็กริดจ์ก็ยังคงอยู่ในแผนของเขาทั้งสองอยู่ ในคืนนั้นทั้งสองก็มาคุยกันเรื่องแผนอนาคตการแต่งงานดูเหมือนว่าจะตกลงปลงใจกันด้วยดีต่อมามีอาเธอร์นอนไม่ค่อยจะหลับเธอลุกตื่นขึ้นมาเดินเล่นขณะที่เธอกำลังเปิดประตูออกไปนั้นก็จะเอ๋เจอกับพนักงานโรงแรมมาดักรอเธอหน้าประตูแบบหลอนๆเธอบอกว่าเอาไวน์ welcome drink มาเสิร์ฟให้เป็นธรรมเนียมของโรงแรม มีอาก็ขอบคุณและขณะที่กำลังจะปิดประตูเข้าห้องนั้นพนักงานโรงแรมก็ยังคงเตือนมีอาเรื่องที่พวกเขาจะไปเที่ยวที่สันเขาเดอะแบล็กริดจ์พนักงานเตือนว่าอย่าไปเลยเพราะเมื่อห้าวันก่อนมีคู่ผัวเมียคู่หนึ่งมาพักที่นี่แล้วพวกเขาก็ไปที่เดอะแบล็กริดจ์จากนั้นผัวของเขาก็ได้หายตัวไปจากที่นั่น พนักงานยังบอกอีกว่าวันนี้เพิ่งพบศพชายคนดังกล่าวมีอาเริ่มกลัวจะขอตัวก่อนในขณะที่ปิดประตูนั้นพนักงานก็เขียนไม้กางเขนไว้ที่ประตูห้องของมีอาแบบหลอนเหมือนว่ามีอาจะส่องตาแมวดูและเธอก็เปิดประตูดูสิ่งที่พนักงานเขียนไว้จากนั้นมีอาก็รีบไปเล่าให้แม็กฟังว่าพนักงานดูแปลกๆมาเขียนกางเขนที่ประตูของพวกเขา แต่พอแม็กมาดูกางเขนนั้นก็หายไป เช้าวันต่อมาขณะที่ทั้งคู่กำลังจะเตรียมเดินทางนั้นมีอาก็ไปเจอแหวนแต่งงานที่แม็กจะขอเธอแต่งงานโดยบังเอิญเธอยิ้มอย่างมีความสุขและคงคิดว่าตะโกนในใจว่ากูจะมีผัวแล้วโว้ย ตัดภาพมาที่หน้าโรงแรมกู้ภัยกำลังแบกศพมาเพื่อส่งต่อขึ้นรถพยาบาลเป็นศพที่พนักงานโรงแรมบอกมีอาเมื่อคืนนั่นเองแม็กกับมีอาถามกับเจ้าหน้าที่ว่าศพชายคนนี้เป็นอะไรตายแต่เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่รู้เหมือนกันมันแปลกมากจึงให้มีอาลังเลแล้วว่าจะไปดีหรือไม่แต่แม็กก็โน้มน้าวให้มีอาไปตามแผนของทั้งสองแม็กบอกว่ามันคงไม่มีอะไรหรอก อ้อกูเห็นศพขนาดนี้ก็คงไม่ไปแล้วค่ะ ต่อมาแม็กกับมีอาก็มาขึ้นเฮลิคอปเตอร์ที่นัดไว้เพื่อที่จะเดินทางไปสันเขาแบล็กริดจ์นักบินก็ยังคงเตือนพวกเขาว่าที่นั่นมันอันตรายแต่ทั้งสองก็มุ่งมั่นที่จะไปที่นั่นแม็กให้เงินกับนักบินเพิ่มเพื่อให้เขาพาทั้งสองไปสันเขาแบล็กริดจ์จากนั้นพวกเขาก็เดินทางไปสันเขาแบล็กริดจ์ ระหว่างที่กำลังบินอยู่นั้นมีอาก็สังเกตเห็นว่ามีไม้กางเขนขนาดใหญ่ปักตรงยอดเขานักบินจึงเล่าให้ฟังว่าครอบครัวของเด็กสาวได้ทำไม้กางเขนเพื่อไว้อาลัยแก่ดวงวิญญาณลูกสาวของเขาที่ซึ่งมาตายที่เขาแบล็กริดจ์เล่าลือกันว่าดวงวิญญาณของเธอสิงสู่หลอกหลอนวงเวียนอยู่หุบเขาแห่งนี้ จากนั้นต่อมาพวกเขาก็มาถึงยอดเขาเดอะแบล็กริดจ์และเล่นสโนว์บอร์ดลงมาอย่างสนุกเมามัน ขณะที่ทั้งสองกำลังเล่นสโนว์บอร์ดสไลด์ลงมานั้นพวกเขาไม่รู้เลยว่าได้ผ่านศพที่มีมือโผล่ออกมาจากพื้นหิมะดูเหมือนว่ามีหมอกลงจัดบังวิสัยทัศน์การมองเห็นและทำให้มีอาคลาดหลงกับแม็กในที่สุดจู่ๆทันใดนั้นก็มีคนขับสโนว์โมบิลมาชนเธอเข้าอย่างจังทำให้เธอสลบไปเลย หลังจากนั้นไม่นานเมื่อเธอฟื้นขึ้นมามีอาพยายามวติดต่อหาแม็กแต่ก็ไม่มีสัญญาณใดๆตอบกลับมีอาพยายามลองใช้มือถือโทรหาแต่แม็กก็ไม่รับสายตอนนี้เธอหลงทางอยู่เพียงลำพังและไม่มีทางเลือกคือเธอต้องเดินหาทางออกจากเขาด้วยตัวเองระหว่างเธอเดินไปนั้นก็พยายามหาสัญญาณมือถือไปด้วยแต่ก็ไม่มีสัญญาณใดๆเลย อย่างไรก็ตามมีอาก็เดินฝ่าหิมะมาเรื่อยๆเป็นเวลาหลายชั่วโมงจนกระทั่งมาถึงทางลงสโนว์บอร์ดและดูเหมือนว่าเธอเจอใครบางคนดูเหมือนว่ามันจะแปลกๆเมื่อมีดอกกุหลาบปักกับหิมะตามรายทางเมื่ออามีอาเดินเข้าไปดูใกล้ๆก็ปรากฏว่าเป็นแม็กนั่นเองที่ถูกมัดไว้กับรถคนขับสโนว์โมบิลและขับลากแม็กไปมีอาพยายามตะโกนขอความช่วยเหลือและวิ่งตามแต่ก็ไม่ทัน มีอาเดินตามรอยรถสโนว์โมบิลมาเรื่อยๆและเริ่มเห็นคราบเลือดตกตามรายทางเธอมองเห็นชายลึกลับขี่รถสโนว์โมบิลจอดอยู่บนยอดเขามีอาตะโกนถามชายลึกลับว่ามึงเอาแม็กผัวกูไปไว้ที่ไหนขณะเดียวกันชายลึกลับก็จกระเบิดมือออกมา จากนั้นมันก็ทิ้งระเบิดลงมาตุ้มทำให้หิมะถล่มถลายลงมา มีอาบอกว่าชิบหายแล้วกูจึงใช้สโนว์บอร์ดสไลด์หนีหิมะแต่ก็ไม่ทันในที่สุดก็ถล่มมาทับตัวเธอฝังทั้งเป็นแต่ยังไม่พอแค่นั้นชายลึกลับโรคจิตมันก็ตามมาแล้วเอาเหล็กแหลมไล่เสียบตรงจุดที่หิมะฝังมีอาอยู่แล้วก็เสียบแทงโดนมีอาจนได้รับบาดเจ็บมีอาโดนแทงร้องด้วยความเจ็บปวดอ้าอาซีดอุยแล้วเธอก็สลบไป มีอาพยายามใช้แรงเฮือกสุดท้ายตะกุยหิมะโผล่ขึ้นมาทันใดนั้นก็มีใครบางคนมาช่วยเธอดึงออกมาจากหิมะแล้วพาเธอออกมาได้ตัดพาพมายังที่พักแห่งหนึ่งมีอามาพักยังที่แห่งหนึ่งซึ่งชายแก่ที่ช่วยกำลังปฐมพยาบาลเธออยู่และเขาพูดเป็นภาษาฮังการีว่าเธอไม่ควรมาที่นี่เลยที่นี่มันอันตราย ตัดภาพมาที่โรงแรมพนักงานโรงแรมคนดังกล่าวกำลังนั่งคิดอะไรบางอย่างและขณะเดียวกันก็มีคนโทรมาและเธอก็รับสายบทสนทนาของเธอเหมือนคุยมีเลสไนอะไรบางอย่างคุยกันประมาณว่านี่ไม่ใช่ความผิดของนักท่องเที่ยวและเธอบอกอีกว่าเธอจะช่วยครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้ว ตัดภาพมาที่กระท่อมที่มีอาพักฟื้นอยู่ชายแก่ได้หยิบรูปเด็กหญิงสาวให้มีอาดูและบอกกับเธอว่านี่เป็นหลานสาวของเขาที่ตายไปแล้วเมื่อสามปีที่แล้วซึ่งเป็นเด็กสาวตอนต้นเรื่องนั่นเองจากนั้นชายแก่ก็ไปเปิดเพลงที่ชื่อว่า Let It Snow ที่หลานสาวของเขาร้องให้มีอาฟัง มีอารู้สึกเห็นใจและทั้งสองก็วางแผนที่ตามล่าชายลึกลับที่ไล่ฆ่านักท่องเที่ยวที่มาเล่นสโนว์บอร์ดบนเขาแห่งนี้ เช้าวันต่อมามีอาตื่นขึ้นมาแต่ไม่พบชายแก่เธอจึงลองไปเดินสำรวจแถวแถวบ้านชายแก่และไปพบรถสโนว์โมบิลและเจอถุงมือของแม็กอยู่ที่รถซึ่งทำให้มีอาคิดว่าชายแก่ที่ช่วยเธอคือคนคนเดียวกันกับชายลึกลับคนนั้นมีอาเธอจึงรีบวิ่งเข้าไปในบ้านชายแก่เพื่อไปเอาเสบียงสัมภาระและกุญแจสโนว์โมบิลเพื่อที่จะขับหนีไป แต่ทันใดนั้นชายลึกลับก็โผล่ออกมาพร้อมกับโชว์กุญแจรถเย้ยมีอาว่าอยู่นี่แล้วมันก็ขับรถหนีไปแบบกวนตีน ตัดภาพมาที่หน่วยกู้ภัยกำลังจัดทีมค้นหาเพื่อช่วยเหลือมีอากับแม็กที่หายตัวไปจากเขาแบล็กริชหลายวัน มีอาไม่มีทางเลือกเธอต้องเดินด้วยเท้าต่อไปทั้งวันหลายชั่วโมงจนเธอเริ่มหมดแรง วันที่สามวันต่อมามีอาก็ยังติดอยู่บนเขาแบล็กไลท์อยู่ในสภาพที่โรยรานอนแผ่หลาหมดเรี่ยวแรง ขณะที่เธอนอนบนหิมะแบบสิ้นหวังนั้นเธอก็ได้ยินเสียงรถและมีคนกำลังคุยกันมาแต่ไกลเป็นหน่วยกู้ภัยนั่นเองที่มาตามหาพวกเขาแต่โชคไม่ค่อยดีเลยที่พวกเขาไม่เห็นมีอาและพวกเขาก็ขับรถจากไปแม้ว่ามีอาจะพยายามตะโกนเรียกด้วยเสียงที่แผ่วเบาโรยราอย่างสิ้นหวัง จากนั้นต่อมามีอาพยายามแบกสังขารเดินทางต่อและไปเจอกับเต็นท์ที่พักแห่งหนึ่งมีใครบางคนพ่นสีที่เต็นท์ว่าหยุดมีอาเธอเจอตุ๊กตาที่ถูกเสียบไว้แบบหลอนๆพร้อมกับถุงมือของแม็กผัวของเธอปักไว้อยู่จากนั้นเธอก็เดินเข้าไปสำรวจข้างในเต็นท์และไม้กางเขนจำนวนมากขีดเขียนไว้ในเต็นท์ เธอพบหิ้งที่จุดเทียนพร้อมกับรูปของหญิงสาวต้นเรื่องที่ตายไปแล้วและมีมีดมากมายวางไว้ที่โต๊ะมีอาเธอเดินเข้าไปสำรวจต่อข้างในอีกและสิ่งที่เธอเจอคือชายแก่ที่เคยช่วยเธอไว้นั้นถูกมัดขึงไว้เลือดเต็มปากตาเหลือกตาอย่างสยดสยองเธอตกใจเป็นอย่างมากพอเธอทันไปเห็นเป็นชายลึกลับยืนหลอนอยู่ในเต็นท์ด้วย เธอรีบวิ่งสับตีนหมาออกมาแต่ด้วยความที่เธอไม่ค่อยมีเรี่ยวแรงและไม่ได้กินข้าวมาหลายวันเธอก็ล้มสลบไป หลังจากนั้นต่อมามีอาเริ่มฟื้นอีกครั้งเธอได้ยินเสียงของแม็กในวอสื่อสารพยายามเรียกเธออยู่และมีเสียงเด็กหญิงกำลังร้องเพลง Let It Snow ดังขึ้นมาในวอสื่อสารมีอาพยายามเรียกหาแม็กแต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับเธอพยายามแบกสังขารเดินต่อแบบล้มลุกคลุกคลาน เธอพยายามแดกหิมะเพื่อประทังชีวิตระหว่างนั้นเธอก็จ้องมองแหวนแต่งงานของแม็กจะขอเธอแต่งงานดูต่างหน้าอย่างน่าอดสูและแหวนนอแต่งงานทำให้เธอฮึดสู้ไปต่อแต่ทันใดนั้นความซวยก็มาเยือนเมื่อไอ้ชายลึกลับเวนตะไลมันลากขวานและขับรถไล่ล่าเธอมีอาวิ่งหนีสุดชีวิตและเธอถูกไล่ต้อนไปยังผาเธอกระโดดหนีสไลด์ตกลงมา ต่อมามีอาก็ฟื้นขึ้นมาอีกครั้งใกล้กับโขดหินริมลำธารในสภาพที่สะบักสะบอมเธอรอดได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจและก็เดินทางต่อเลาะไปตามริมธารระหว่างที่เธอเดินไปนั้นก็ได้ยินเสียงรถสโนโมบิลวิ่งไปรอบๆหุบเขาทำให้เธอหวาดกลัวอีกครั้งเธอพยายามข้ามไปยังแม่น้ำอีกฝั่งในขณะเดียวกันไอ้ชายลึกลับโรคจิตมันก็โผล่เดินมาจากอีกฝั่ง ทั้งสองเผชิญหน้ากันคนละฝั่งและทำให้มีอาเริ่มหงุดเงี้ยวตะโกนออกไปว่าอีชิบหายมึงจะตามกูอะไรนักหนากูไปขโมยกางเกงในแม่มึงมาเหรออีชิบหายพอชายลึกลับได้ยินแบบนั้นจึงค่อยๆถอยห่างลับตาเธอหายไป ต่อมาเธอแบกสังขารเดินมาเรื่อยๆจนมาพบตึกร้างแห่งหนึ่งและเธอก็เข้ามาพักตรงนี้ก่อนระหว่างนั้นเธอก็จกเอาเสบียงแซนด์วิชที่ไปโด้มาจากบ้านของชายแก่ที่ช่วยเธอคราวก่อนเอาก่อนหน้านี้ทำไมไม่จกมากินประทังชีวิตตั้งแต่แรกไปแดกหิมะทำไมก็ไม่เข้าใจนางเหมือนกัน ต่อมาเธอก็สุมไฟเพื่อให้ความอบอุ่นและนอนข้างๆกองไฟในคืนนั้นเธอก็พลอยหลับไปและฝันเปียกว่าเธอกับแม็กมีแผนที่จะโซเดมาคอมมีลูกด้วยกัน ต่อมารุ่งเช้าวันที่สี่เธอตื่นขึ้นมาอีกครั้งสภาพนางดูสิ้นหวังมาก เธอพยายามติดต่อวอสื่อสารของเธอแต่ก็ไม่มีสัญญาณตอบรับด้วยเรี่ยวแรงอันน้อยนิดนั้นเธอพยายามแบกสังขารเดินโซซัสโซเซต่อไปแบบไร้จุดหมายระหว่างเดินอยู่นั้นความคิดแวบแรกของเธอก็คงคิดว่ากูไม่น่ามาเลย เธอค่อยๆเดินมาเรื่อยๆเริ่มเห็นเงารางๆมาแต่ไกลเธอพยายามเรียกชื่อแม็กอย่างแผ่วเบาขณะที่เธอเดินเข้าใกล้เขามาเรื่อยๆนั้นกลับไม่ใช่แม็กแต่กลายเป็นตุ๊กตาหิมะเท่านั้นแต่เมื่อเธอลองดูใกล้ๆแล้วเหมือนมีศพคนอยู่ในตัวตุ๊กตาหิมะและมีมือโผล่ออกมาพร้อมกับถือแหวนแต่งงานของแม็กที่จะขอเธอแต่งงาน ในที่สุดมีอาก็รู้แล้วว่าศพในตุ๊กตาหิมะที่เปื้อนไปด้วยเลือดนั้นคือแม็กผัวของนางนั่นเองเธอสิ้นหวังและเสียใจอย่างน่าหดหู่เป็นอย่างมากแล้วเธอก็โอบกอดแม็กที่กลายเป็นศพในตุ๊กตาหิมะนั้นมีอาชีวิตเธอหมดสิ้นแล้วเมื่อไม่มีแม็กและสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเมื่อมีอากอดตุ๊กตาหิมะและผลักตัวเองโดดผาฆ่าตัวตายไปพร้อมกับศพของแม็ก หลังจากนั้นชายลึกลับที่เฝ้ามองมีอาโดดผาแล้วนั้นก็ขับรถเข้ามาดูผลงานของมันตัดภาพต่อมาชายลึกลับโรคจิตก็ขับรถมาที่ไม้กางเขนตอนต้นเรื่องซึ่งทำให้เราเห็นป้ายสลักชื่อที่ไม้กางเขนว่าเทคีเอยเคที่ในปี สองพันหกถึงสองพันสิบเจ็ด ภาพได้ย้อนไปในอดีตตอนต้นเรื่องเด็กที่ตายจากอุบัติเหตุเมื่อสามปีก่อนนั้นชื่อว่าเคที่นั่นเองซึ่งปู่กับแม่ของเธอมาพบศพและผู้หญิงที่ยืนเสียใจอยู่นั้นคือพนักงานโรงแรมคนปัจจุบันนั้นซึ่งเธอเป็นป้าของเคที่นั่นเอง ภาพตัดมาปัจจุบันชายลึกลับที่ขี่สโนโมบิลนั้นแท้ที่จริงแล้วเธอเป็นผู้หญิงและเธอเป็นแม่ของเคที่นั่นเองท้ายเรื่องหนังก็มาเฉลยว่าแม่ของเคที่ตามไล่ฆ่านักท่องเที่ยวที่มาเล่นสโนว์บอร์ดที่หุบเขาแบล็คไลท์แห่งนี้เพื่อเป็นการสังเวยล้างแค้นที่ลูกสาวเธอตายจากการที่พวกนักท่องเที่ยวเห็นแก่ตัวสไลด์มาชนลูกสาวเธอแต่ไม่ช่วยเหลือเธอตอนที่ได้รับบาดเจ็บปล่อยเธอทิ้งไว้กลางหิมะจนตาย ซึ่งสุดท้ายก่อนเคที่ตายเธออยู่กับแม่ร้องเพลง Let It Snow อย่างมีความสุข ก่อนที่หนังจะจบลงนั้นผู้กำกับก็ได้ให้ตักล้องแพนกล้องลงมาจากผาและตีซูมกล้องไปยังมีอาที่เธอนอนกองอยู่ก้นผานั้น ปรากฏว่าเธออึชิบหายยังไม่ตายร่างกายของเธอโชกไปด้วยเลือด เธอฝืนลุกขึ้นมาด้วยสภาพสะบักสะบอมแล้วเธอก็ตะโกนกรีดร้องด้วยความโกรธแค้น แล้วหนังก็ตัดจบแบบจันทบุรีเลยค่ะ